ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักเรียนนักศึกษาจาก วัดวัดภูแก้ว คือหน่วยพัฒนาการทางจิต ที่มาประชุมกันที่วัดวัดภูแก้วอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ปัญหาก็คงอยู่ในแวดวงของเรื่องกรรม เธอถามว่าที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันเป็นจริงหรือไม่ ผู้ที่ทำชั่วสมัยนี้เห็นพากันได้ดีก็มีถมไป แต่ผู้ที่ทำดีก็ไม่เห็นได้ดีตามที่ว่าสักทีมันจะสามารถเห็นผลในชาติภพนี้หรือไม่ อันที่จริงในแง่ของการทำดีทำชั่วนะฮะถ้าหากว่า เราแยกออกไปให้ชัดเจน คือทำดีก็ดีทำชั่วก็ชั่วทำดีก็ได้ทำดีทำชั่วก็ได้ทำชั่วทำดีก็ได้เป็นคนดีทำชั่วก็ได้เป็นคนชั่ว ทำดีก็มีความสุขทำชั่วก็มีความทุกข์ซึ่งมันเกิดขึ้นในขณะนั้นๆและในแง่สังคมก็จะมีความชัดเจนที่ข่าวคราวต่างๆที่เราดูทางสื่อโทรทัศน์ เช่นมีการทำแผนประทุษกรรมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็จะมีคนรุมประชาธรรมท่านบ้าง ชกต่อยทุบตีคนเหล่านั้นบ้าง ก็ด้วยความเครียดแค้นชิงชังหรือบางครั้งบางคราวก็มีถูกวิสามัญฆาตกรรมต่างๆ ถ้าเราถามว่าเพราะอะไร เราก็บอกว่าเพราะทำชั่วอย่างนั้นอย่างนั้นเพราะค้ายาบ้าเพราะว่าปล้นเพราะว่าฆ่าคนอะไรต่างๆมันจะเป็นพูดเรื่องความชั่วทั้งนั้น แล้วคนที่ได้รับการยกย่อง เป็นเกียรติคุณสัมพันธ์สังเงินบ้างเป็นมูลนิธิทานน้ำใจบ้างเป็น บำเพ็ญประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเป็นต้นบ้าง ตลอดถึงได้รับการสรรเสริญสดุดีจากบุคคลทั้งหลาย แต่เราถามว่าเพราะอะไรเราก็ได้คำว่าเพราะเขาทำความดีมา ทีนี้ส่วนที่เรียกว่าได้ดีเรามักจะมองกันในแง่ว่าได้เงินได้ทอง ได้ลาภได้ยศ ได้สรรเสริญ ซึ่งนี้ไม่ใช่ข้อยุติ เวลานี้สรรเสริญเนี่ยใครคุมสื่อไว้ในมือก็สามารถให้สรรเสริญก็ได้ ลาภเนี่ยปล้นออกก็ได้ค้ายาบ้าก็ได้ลักขโมยก็ได้ค้าขายก็ได้ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตก็ได้พระบิณฑบาตก็ได้ก็แล้วแต่ รับราชการแล้วทำงานในบริษัททางรัฐมันก็ได้ทั้งนั้นนะ มันไม่อยู่ที่ดีหรือชั่วพวกนี้เขาเรียกผลของกิริยาไม่ใช่ผลของกรรม ผลกรรมนั้นคือออกมาเป็นสุขเป็นทุกข์ ผลตรงนะฮะออกมาเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นเสื่อมเป็นเจริญ นะเป็นตกนรกเป็นมาเกิดในสวรรค์นั่นคือผลกรรมตรง แต่ผลเหล่านั้นเป็นผลของกิริยาการได้ลาภก็ดีได้ยศก็ดีได้สรรเสริญก็ดีในบางกรณีนะฮะ คือหมายความมาได้จากการกระทำความดีก็ได้ได้จากการกระทำความชั่วก็ได้เพราะงั้นตรงนี้ไม่ใช่ข้อยุติ ที่จะเป็นการปฏิเสธเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั้นเป็นพุทธภาษิตนะฮะ พระเจ้าทรงตรัสรู้แล้วก็ทรงแสดงแล้วก็พิสูจน์ง่ายจะตายนะฮะ เราก็เห็นกันอยู่ทุกวันน่ะดูในชั้นเรียนก็ได้อยู่ตามข่าวสารหนังสือพิมพ์ก็ได้ดูทางโทรทัศน์ก็ได้หรือแม้แต่ละเมงละครที่มีการแสดงเนี่ย เมื่อเป็นการพิสูจน์หลักกรรม คือตัว เจตนาเป็นเหตุให้กระทำแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำคนประสบความเสื่อมความเจริญความสุขความทุกข์ เราก็เห็นกันอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องกฎเกณฑ์ที่ตายตัวไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะฮะไม่ว่าจะ เป็นเรื่องในชาตินี้หรือชาติไหนๆก็ตามคราวนี้ให้ลองยกตัวอย่างง่ายๆนะเช่นว่า พระเจ้าทรงแสดงอานิสงส์ของการให้ทาน ว่าหนึ่งผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักของผู้รับทาน สองเกียรติคุณอันดีงามของผู้ให้ทานจะฟุ้งกระจรกระจายไป เป็นที่ยอมรับรับยกย่องนับถือของคนทั้งหลายสามสัตบุรุษย่อมจะสงเคราะห์บุคคลที่ให้ทาน สี่เกียรติคุณอันดีงามของบุคคลผู้ให้ทานนั้นจะ ไม่ใช่คือว่าผู้ให้ทานนั้นจะองอาจกล้าหาญ ไม่ครั่นคร้ามขำเกรงในสมาคมต่างๆที่ตนเข้าไป อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ที่เราเห็นกันได้ในปัจจุบัน ใครก็ตามที่ให้ทานเขาจะสัมผัสผลด้วยอานิสงส์เขาเอง แต่พวกนี้มันอยู่ที่มันเหมือนกับเรากินอาหารนะฮะ แต่เรากินของเปรี้ยวเราก็เปรี้ยวกินของเค็มเราเค็มกินของมันเราก็มันกินของหวานเราก็หวานใครกินคนนั้นเป็นคนรู้รส ผลกรรมที่เป็นสุขเป็นทุกข์ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ใครเป็นคนทำคนนั้นเป็นผู้สัมผัสผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำด้วยตัวของเขาเองโดยเฉพาะยิ่งคือด้วยใจของเขาเอง เพราะการพิสูจน์ทดสอบเนี่ยมันก็ต้องพิสูจน์ทดสอบด้วยตัวเราเอง ก็ตรงกับหลักธรรมคุณที่ว่าสันทิฏฐิโกคือผู้บรรลุจะพึงเห็นได้เอง ปัจจตังวิริตโยปัจจตังเวดิตโบวิญโยหิบินดูชนจะรู้ได้เฉพาะตน เพราะการศึกษาเรื่องกรรมมันต้องมองตัวเจตนาที่เป็นเหตุให้เราคิดเราทำเราพูด แล้วก็สิ่งที่เราทำเราพูดลงไปแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำการพูดของเรา มันจะออกมาเป็นสุขกับเป็นทุกข์ เป็นเสื่อมกับเจริญในแง่สังคมได้รับการยกย่องรับการตำหนิได้รับการลงโทษได้รับการ เชิดชูกันแล้วแต่การกระทำของเรา ถามว่าบุคคลที่เกิดต่างศาสนากันถ้าเสียชีวิตไปจะสู่ที่เดียวกันหรือไม่ อันนี้เป็นกระบวนการของกรรมนะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความปักใจฝังใจของคนเหล่านั้นก่อนที่เขาจะตายนะ คือเราจะเห็นว่าถ้าพวกนับถือพระผู้เป็นเจ้าเขาจะภาวนาใจรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าของเขา ซึ่งท่านเหล่านั้นก็อาจจะเป็นเทวดาเป็นพรหมองค์ใดองค์หนึ่ง พวกนี้ก็จะไปเกิดร่วมกันในลักษณะอย่างนั้น แต่ความปักใจฝังใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ นั่นก็เหมือนกับว่าเราเข้าไปใน ห้างสรรพสินค้าด้วยกัน แต่ความปักใจของคนเราไม่เหมือนกัน เวลาไปซื้อหาสิ่งของก็จะซื้อหาสิ่งของที่แตกต่างกันออกไปตามความปักใจของคนเหล่านั้น ผลบุญผลบาปที่นำไปสู่ อบายเนี่ย หรือว่าสู่สวรรค์เนี่ย คือถ้าหากว่าคนเหล่านั้นไม่ปักใจฝังใจอยู่ก่อนมันก็ไปเกิดสลับกันได้นะ เกิดกันไปกันมาคล้ายๆกันดูง่ายๆว่าคนได้รับการยกย่องเช่นว่ารางวัลโนเบลอย่างเงี้ย มันก็รับรองกันทั่วโลกหรือว่ารามอนแม็กไซไซอย่างเงี้ยมันก็รับรองกัน ได้รับรางวัลกันทั่วๆไปนะฮะใครที่ดีเด่นอยู่ในเขตที่เขาควรแก่การยกย่องเขายกย่องหรือว่ารางวัล มหิดล รางวัลอนันทมหิดลอะไรต่ออะไรมหิดลวรานุสรณ์อะไรเนี่ย มันก็พบเห็นกันอยู่ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เมื่อเราทำดีอยู่ในเกณฑ์เดียวกันก็โอกาสจะรับผลจากความดีเหล่านั้นทัดเทียมกัน แต่ทำชั่วระดับเดียวกันก็เหมือนคนติดคุกเห็นไหมเดี๋ยวไปดูที่คุกบางขวางนะพวกคนทุกชาติเลยอยู่เต็มไปหมดเลย ไปดูต่างประเทศมันก็มีนะฮะพม่ามาเลสิงคโปร์อะไรต่ออะไรคนไทยไปอยู่ในคุกตรงนั้นบางทีไปถูกประหารอยู่ในต่างประเทศก็มี เพราะกรรมมันที่จริงสากลทีนี้กรรมสากลเราต้องมองว่ากรรมอะไรบ้างนะฮะเช่น ผิดศีลสี่ข้อแรกเนี่ยเป็นกรรมสากล ดื่มสุราเนี่ยไม่ใช่สากลนะฮะเป็นอบายมุข ทีนี้ถ้ากินข้าวเย็นเนี่ยไม่ใช่สากลเห็นไหมจะเป็นศีลเฉพาะพวก รักษาศีลโบสถรักษาศีลแปดสามเณร ภิกษุ แม่ชีก็เท่านั้น หรืออย่างภิกษุณีในบางประเทศยังมีภิกษุณีอยู่ก็มีภิกษุณี พวกนี้ไม่ใช่บาปสากล เพราะถ้าเขาละเมิดแต่เป็นเหตุให้ตกนรกเขาก็ตกนรกเฉพาะส่วนของเขา แต่ถ้าเป็นสากลแล้วเนี่ยจะเหมือนกัน คือจะทัดเทียมกันได้รับผลเช่นเดียวกัน ข้อต่อไปเธอถามว่าการที่เราแผ่เมตตาทุกครั้งให้สรรพสัตว์ในโลกเขาจะรับจากเราหรือไม่ ถ้าได้รับจะรับได้อย่างไรก็รับด้วยการอนุโมทนานะครับ คือการแผ่เมตตาเนี่ยมันเป็นกุศลจิตของเราที่แผ่ไป แล้วก็แผ่ไปรู้ว่าสเปสตาคือสัตว์บางพวกเขารู้นะบางพวกเขาไม่รู้ก็บอกต่อๆกันไป ก็ถ้าเราดูง่ายๆนะฮะคล้ายๆกับว่า เราฝากความคิดถึงไปถึงใครถึงคนคนนั้นด้วยนะฮะแล้วถึงคนอื่นด้วย คนหนึ่งก็จะรับ แล้วก็จะบอกเพื่อนต่อๆกันไปหรือว่าเขียนไปในจดหมายทำนองนั้นนะทำนองนั้นยกตัวอย่างเอานะฮะ เพราะในการใครอุทิศส่วนกุศลไปให้ใครก็ตาม ถ้าหากว่า เวลาเราอุทิศเนี่ยเราไม่อุทิศเจาะจง ก็สัตว์ทั้งหลายก็รับทราบอนุโมทนาในส่วนบุญเหล่านั้น แล้วคนใดที่เราเจาะจงลงไปนะครับญาติพี่น้องของเรา เพื่อนก็จะบอกให้เขาก็อนุโมทนาแต่เขาต้องอนุโมทนานะฮะ มันก็ออกเป็นรูปอาหารอายุวรรณะสุขะพละ รูปเป็นรูปเสียงกลิ่นรสผลิภัณฑ์ที่ประณีตขึ้นก็แล้วแต่ นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่นี่ก็มีจริงก็ถามเยอะเหลือเกินนะฮะ การอธิษฐานมีส่วนช่วยเราประสบผลสำเร็จหรือไม่นี่แล้วแต่ใครอธิษฐาน คือถ้าคนอธิษฐานเขามีวาสนามีบารมีแก่กล้ามากพอเนี่ยนะก็สามารถจะบรรลุวัตถุประสงค์ได้แต่อย่าไปคิด 100% นะฮะ คือหมายความว่าในบางโอกาส แล้วก็ พอดีเข้านะฮะได้จังหวะพอดี เดี๋ยวเราดูแรงอธิษฐานของพระโพธิสัตว์ก่อนจะได้ตรัสรู้สมมติว่าท่านอธิษฐานก่อนหน้านั้นก็คงจะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าอธิษฐานได้จังหวะพอดีในเวลาที่บารมีเต็มและจะได้ตรัสรู้ในวันนั้น อธิษฐานให้หลาดลอยทวนกระแสน้ำได้ เพราะฉะนั้นแต่เราคิดโดยเหตุผลสามัญเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเหตุผลของพระโพธิสัตว์มันเป็นเหตุผลวิสามัญ คือคนที่มีบารมีแก่กล้าอย่างนั้นแล้วมีองค์เดียวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเอาคนมาเทียบมันก็เทียบไม่ได้นะ คือถ้าเทียบก็เทียบคนระดับพระพุทธเจ้าด้วยกันก็ไม่มีให้มาเทียบ เขาเรียกอัสโมคือหาผู้เสมอไม่ได้ ก็มีเพียงอยู่พระองค์เดียวเท่านั้นเอง หรือว่าแรงอธิษฐานของ พระนเรศวรก็ดีพระเจ้าตากสินก็ดีหรือพระพุทธยอดฟ้าก็ดีนะฮะในประวัติศาสตร์เราจะพบว่าบางตอนก็ทรงอธิษฐาน ตั้งสัตยาธิษฐาน ให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ทีนี้เรื่องบางเรื่องเนี่ยมัน ก็ไม่ทราบเลยนะฮะอย่างอาตมาเองเคยอธิษฐานหลายครั้งที่ ปริมณฑลท้องสนามหลวงตอนคืนวันวิสาขะเนี่ย แล้วก็ต่อมาก็ไม่ได้อธิษฐาน ลองอธิษฐานดูนะฮะว่า ขอให้ ก่อนที่เราจะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเข้าไปประดิษฐานไว้ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ย ตั้งแต่ 2 ทุ่มกว่าๆนะเราก็ขอให้พระจันทร์ทรงกรด นะก็มีหลายปีที่ทรงกรดจะเป็นบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่า นี่มันก็เกิดจากการอธิษฐาน แล้วก็มีการอธิษฐานในบางสิ่งบางอย่างให้ลองสังเกตว่า อาจจะบังเอิญพอดีหรืออะไรก็ไม่รู้แต่มันก็ได้ตามที่เราตั้งใจเอาไว้ เพียงแต่ว่า มันนานๆจะเจอได้สักครั้งหนึ่ง เพราะมันต้องมีองค์ประกอบอะไรอยู่เป็นอันมากเหมือนกัน แต่ว่าอธิษฐานเอาสำเร็จทุกเรื่องบางคนก็ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่มีโอกาสสำเร็จเลยอธิษฐานบารมีก็ไม่รู้จะมีไว้ทำอะไรเหมือนกัน ดังนั้นจึง ว่ากันเป็นกรณีกันอีกไป แต่ว่าทั้งหมดมันต้องใช้ความเพียรพยายาม มาก่อนนะมีความเพียรพยายามเรียกว่าใกล้จะประสบความสำเร็จมาก่อนแล้วเกิดความมุ่งมั่นขึ้นมาอย่างสูง และในที่สุดเราก็อาจจะได้ตามที่เราต้องการ เขาบอกว่าเมื่อคนเราตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนคะก็ไปตามกรรมนะฮะตามกรรมที่คนก็ทำเอาไว้เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำกรรมอะไร บางคนที่ไปรู้ก็คือตัวเขานั่นเองแล้วเขาไปเกิดในสถานที่ใดในที่บางแห่งก็ระลึกชาติได้บางแห่งก็ระลึกชาติไม่ได้ แต่ก็สรุปว่าคนเราตายไปแล้วก็จะเป็นไปตามกรรมที่เขาได้กระทำเอาไว้นะฮะจะดีหรือชั่วก็ตามก็จะเป็นไปตามกรรมของเขา ต้องฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี